เฮ้ยไงพนมมึงจะฆ่ากูเลยโอ้
ฆ่าก็แย่แล้ว
มึงคิดว่าจะจะฆ่ากูได้ใช่ไหมไม่ได้หรอก
กด กดฆ่าอุ้ยเกือบมุดท่อเอ้ยไม่ใช่
เพราะกูอยู่เพื่อนอ๋อไอ้นั่นคือท่อเหรอกูก็พยายามมุดมันตั้งนาน
เอิ่มไอ้เหี้ย
กูกูพยายามกูพยายามมุดมันตั้งนานกูก็นึกว่าไอ้นี่
มันกดค่ายังไงอ่ะ
เป็นอ่า
มันกดค่ายังไงอ่ะพี่
อย่ามาตอแหลว่ะ
ไม่กดค่าไม่เป็นจริงใช่ไหมสีเขียว
<laughs> ใช่ไหมสีเขียว
ไอ้หน้า ไอ้หน้าเอ้ย
ไอ้เหี้ยสีชมพูไอ้เหี้ยสีชมพูแม่งฆ่ากู
สีเขียวมันฆ่ากู
เออ โอเคสวยเราแสดงว่าเราอยู่ด้วยกันได้เมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้แกสงสัยฉันน่ะ
เฮ้ย
แกมันแย่
เฮ้ย คิดว่าไงวะ คิดว่าไงการที่ที่พี่ต้องว้าวเจฟ ว้าวโอ้โอ้โหสองร้อยแคทด้วยกัน
เอาหนึ่งกากไอ้บอยนี่สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะผม
โหลใครเข้ามามั่งทีม เปลี่ยนสีตัวไงอ่ะ
ไม่รู้อะมันมันแรนดอมสี่ตัวให้แล้วเปล่านี่เปล่านี่เปล่านี่เปล่า
เฮ้ยไม่อยากได้สีชมพูเนี่ยมันไม่หล่อเท่ซะเลยเนี่ยไหน เนี่ยแล้วกูก็เป็นอีกแก
เป็นไร
เออใครจะไปดูอ่ะ
พี่มึงอันตรายยิ่งหายเลยไม่รู้ว่าโคตรอันตรายอะ ใครมันจะไปรู้อะฮะ เฮียอะไรมันบังหน้าจอกูเนี่ย กดค่ายังไงวะเกมเนี่ย เอ้ามันทำยังไงอะอย่างนี้โอ้ยตกใจ
ไม่ยังไม่มีอะไร
เฮ้ย เฮ้ยไม่เอาไปเหี้ยกูไม่อยู่พี่ฟอนแล้วกูไม่อยู่กับพี่ฟอนแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่กับพี่ฟอนแล้ว
ทำไมต้องตกใจเอ็มทั้งที่เมื่อกี้เพิ่งมุดท่อไป พี่เห็นเว้ย พี่รู้พี่เห็น
ไม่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 
พี่เห็นเว้ยเมื่อกี้เอ็มมาเพิ่งมุดท่อไป เนี่ยเห็นว่าเอ็มมาโผล่ตรงนี้ได้ไงเมื่อกี้
ขี้โกหก
อะไรอ่ะ เมื่อกี้เอ็มอยู่กับพี่แล้วอยู่ดีก็มาโผล่ตรงเนี้ยอะไร
ห้ามดูอะไรนะห้ามดูอะไรนะฟังแต่เสียงพอห้ามดูไลฟ์
ถ้าใครดูไลฟ์ คืนนี้เจอกันกูจะไปควักลูกตาหมอมา
เหลืองเหลืองแน่คืนนี้เหลืองแน่
เฮ้ยคืนนี้เหลือแน่เลยกู คืนนี้ได้แดกลูกตาคนแน่เลย
เอาเล่นยังไงวะเนี่ยโอ้ เอา
อ้าวเฮ้ยกูจะเสร็จแล้ว
เอ๊ะทำไม stream มันกระตุกวะ กู skip แล้วอ่ะอ่าไม่รู้อ่ะ skip ก่อนเลยได้เปรียบ
โอเคเว้ยเอ็ม
อะไรเหรอ
การตายของเอ็มอ่ะจะไม่สูญเปล่าเว้ย เพราะว่าพี่ได้รู้แล้วเว้ย
ใครมันโหวตกูไอ้สัส
<laughs>
ใครมันโหวตกู
กูไม่ได้โหวต ไม่ต้องห่วงการตายของเอ็มจะไม่มีคำว่าสูญเปล่าเว้ยเพราะพี่ได้รู้หมดทุกอย่าง
ว่าพี่เป็นใช่ปะล่ะ
พี่ได้รู้แล้ว แม่งเงยกดไม่ได้ พี่ได้รู้หมดทุกอย่าง
หนาวเหลือเกิน หนาวเหลือเกิน
ขอฉันอีกขอ candy ฉันอีก ขอโทษที่ตะโกน
วันนี้เล่น
มันตกใจ
<laughs> วันนี้เล่นมาได้จริงๆคอมมาแล้วอ๋อ
มันตกใจ
บ่อยจริงคอมมาบ่อย
ขอโทษขอโทษที่ขอโทษที่ตะโกน
เอ้ยโตโยต้าเอ้ยโตโยต้าสวัสดีครับดูกันได้นะ
โตโยต้ารถอ่ะ สวยสวยสวย
เอ้ยมันไม่แหลกนะแต่ว่า stream มันแหลกไม่รู้ทำไมอ่ะเกมมันแบบแหลกวิธีขึ้นไปหรอ ว่าไอ้นาโตะมันน่าจะกินนะ
ไม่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 พวก พวกพี่ไม่ได้แหลกนะน้อง น้องมือแหลกฮัลโหล
ไม่ stream มัน lag innocent อะไรเยอะแยะวะฮะ
โตแหล พูดกันมาตั้งนานเล่นกันมาตั้งนานอ่ะเป็น innocent อ่ะไม่เคยบอกเลยไม่เคยพูดเลยสักคำแต่พอตาเนี้ยมึงกลับพูด กูรู้กูเห็น กูจะจับตาดูทุกการกระทำ
โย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 โทรยอนโทรยอนนะพี่อย่างงี้โทรยอนไอ้เชนี่ดู stream กูแน่ๆเฮ้ยเยอะ
ไหนนะ ทำเป็นตกใจไปงั้นแหละที่จริงตัวเองก็เป็นคนฆ่าเขา นั่นแหละ พี่เห็นปะ พี่บอกแล้วเว้ย ว่ายังไงอ่ะเอ็มว่าเป็นคนดี พี่ได้พูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว
กูตกใจไอ้สัส
พี่รับสายไปรับ
กูตกใจไอ้สัส กูตกใจ
เห็นไหมพี่บอกแล้วเว้ยตั้งแต่เริ่มแล้วว่าเอ็มอ่ะต้องเป็นคนดีแน่นอน เพราะเราอ่ะเป็น innocent ด้วยกันมาหลายตา และตาต่อไปเนี่ยเราก็จะเป็นเหมือน อิจฉาเขานะ ที่ไม่มีอะไรของแต่งตัวเดี๋ยวโอ้ อยากได้ของแต่งตัวมั้งอ่ะ
เฮ้ยเราเพิ่งเล่นเองเอ้ยเราไปเนี่ยคิดยังไงกันให้เราไปเล่นไปไลฟ์สด Among Us ของจริงเลยวะแบบไม่ต้องมาเล่นใน Roblox เออ
เฮ้ย โทษที สเลดติคอ
มันคงจะดีกว่านะ เดี๋ยวคนดูหายไปไหนก็เก้าเปอร์เซ็นต์นะ เฮ้ยเปิดประตูไม่ได้อ๋อไอ้ตกประตูอีก
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น พอหนุ่ม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
พอหนุ่มน้อยดุริยางค์
ไม่รู้ไม่รู้เอ้ยเอ้ยเอ้ยสีเขียวยังไงครับยังไงสีเขียวกูเชื่อใจสีเขียวนะ
เฮ้ยเฮ้ยสีเขียวมึงพูดถึงสีเขียวแม่งเดินตามกู ชู เฮ้ยเฮ้ยออกซิเจน
อาจเป็นเพราะพี่ไม่ได้เล่นชิโนบิอ๋อเออใช่คนส่วนหนึ่งก็ชอบชิโนบินะ
ออก มัน มันเขียนว่าเนี่ย restart ออกซิเจนอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกซิเจนออกซิเจนหมดไปซ่อมออกซิเจน
ออกซิเจนจะหมดไอ้
ไปซ่อมออกซิเจนไปซ่อมออกซิเจนไปซ่อมไปซ่อมไปซ่อมออกซิเจน
จะหมดอยู่ไหน เฮ้ยมีเพื่อนมาซ่อมแล้วมีซ่อมแล้ว
อ๋อออกซิเจนไปทางไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยกูแตะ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 
กูอยู่ศูนย์สองกูอยู่ศูนย์สอง
กำลังไปโอ้ยกำลังแตะอยู่กำลังแตะอยู่ใจใจใจนั่น ทำอยู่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  โอเค แม่งเหลืออีกอันนึง
ไอ้เหี้ยเหลือที่หนึ่งเหลืออีกที่หนึ่งไปยังไงวะนี่อยู่ห้องศูนย์สองแอดมินต้องไปห้องแอดมินพีดปรีดปรีดปรีด
เอาห้องไหนวะห
ห้อง้แอดมินเอ้าเหี้ยห้องแอดมินอยู่ไหนเนี่ยห้องแอดมินอยู่ไหน
องไหนเอ็มไม่ใช่ห้องนั้นไม่ใช่ห้องนั้น เอ็มไม่ใช่ห้องนั้น
ห้องแอดมินเฮ้ยเรากำลังจะแพ้เหรอเรา
เอ็ม เอ็มไม่ใช่ห้องนั้น
กำลังจะแพ้
เอ้ย เอาห้องนี้ทำไมเปิดไม่ได้อ่ะเปิดดิเออ ไปไปไป
เรากำลังจะแพ้เรากำลังจะแพ้
เอาเร็วเร็ว เร็ว อ่าหกห้าสี่ ยี่บาย
ไอ้เหี้ยแอดมินมันอยู่ไหนวะกูงงไงอ๋อกูงง
สาม สอง โอ้ชนะเฉยเลยอ่ะน้องๆ
กูงงไอ้เหี้ยกูงงกูงงด่านะสัส
ก็ก็นะครับน้องๆพี่เป็นคนกดเอ่อเอาออกซิเจนออกเองแล้ว
ศูนย์สองเชี่ยอะไรก็ไม่รู้กูงงชิบหายเลย
ก็ชนะอย่างง่ายดายไปนะครับน้องๆก็เก่งเกิน
เจนี่
เออกว่าจะได้เป็นนานๆได้เป็นดีไอ โนเฮ้ยเอ็มเอ็มอยู่อยู่เฉยเลย
พี่ผมเล่นด้วยยังไงอ่ะเอ่อเข้าดิส
ไม่ต้องเล่น ไม่ ไม่ต้องเล่น
พี่เห็นสีน้ำตาลปะก็เป็นคนในนั้นแหละเออ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้เล่นด้วยนะพี่เล่นเดี๋ยวพี่ให้เล่นด้วยอืมน้องผมเป็นเฉย
โอเคเอ็มเป็น โอเคเว้ยเอ็มเป็นพี่รู้ละ
เดี๋ยวพี่เล่นในน้ำพอจบตอนนี้กัน
เอ็มเป็นไหมเพราะว่าตั้งแต่เล่นมาเอ็มไม่เคยโบยใคร และอยู่ดีเอ็มก็มาโบย
ผมโบยใครตอนไหนอ่ะ
เอ็มเป็นนะเอ็มเริ่มตั้งแต่เริ่มนะเว้ยพี่พี่รู้ดีเว้ย
ผมโบยตรงไหนวะ
เพราะ ตั้งแต่เริ่มมาเอ็มก็บอกว่าสีน้ำตาลเป็นทั้งที่น้องหัน
ไม่ไอบอกว่าสีน้ำตาลนะอยู่ในยูทูบโอ้โหปิดห้องอยู่สีเหลือง
เฮ้ยพี่พี่ได้ยินไหมไม่ไม่ เนี่ยนะ
<laughs>
อืมพี่ผมมาแล้ว
เนี่ยเห็นปะพูดยังไม่ได้ค่ะ
เออ
พี่รู้
น่ะเองเองชอบโทรอัดไอ้นี่ดีคอร์ส่วนตัวพี่อ่ะบางทีพี่ก็ไม่ว่างก็โทรอ่ะ
เลด เลดเลดยังไงก็เลดอะ
พี่ใครอ่ะ
เลด
ไม่เลด
เออเอออ่าเห็นด้วย
ไม่ใช่เลดกูไม่ได้เป็น
อ่าเห็นด้วยเห็นด้วย
ไอ้เชี่ยนี่แม่งโหวตมั่ว
เห็นด้วยเห็นด้วย
มึงก็เชื่อคนง่ายเกิน
<coughs> เจ็บคอ
กูไม่ได้เป็น
ได้เลยรู้รู้เพราะว่า ผมเห็นมัน
เอ็มเชื่อพี่เว้ยสีเหลือง
โอเคน้องเชื่อพี่โหวตสีเหลืองเลย
พี่แต่ว่าผมเห็นสีเขียวมันอยู่ในห้องตอนปั่นไฟแล้วอยู่ดีประตูก็ปิด ปิดอันต่างเลย
กูไปปัดไฟตอนไหนวะ
ดูกันใครเป็น
เออเรื่องของจริง
ไอวิสเลด อ้าวไอวิสเลดว่ะ
พี่ผมฆ่าพี่ไปก่อนได้เลย
เอ้ยกูอยู่กับสีเขียวไอ้สัสมึงจะมาโบยกูไม่ได้
จะไปแหละ
วาย
มาดูกันสีอะไรเป็น
เนี่ยเห็นปะ ไม่ได้เอ้ยเอาเป็นเป็นเอาจะเป็นเฉยเป็นไง
โอ้
เป็นไง
วัด
ไม่นะสีเหลืองไม่นะ
เนี่ย
พี่พี่คนหนึ่ง ชื่อในเกมว่าอะไร
เนี่ยพี่บอกแล้วมึง จงเชื่อคำตัดของพระเจ้า
F R F R Y F R Y
มึงจงเชื่อคำตัดของพระเจ้าพ่อหนุ่ม
ไหน สีชมพูปะไอ้สีม่วงปะ
สีเหลืองสีเหลือง
เหลือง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  เดี๋ยวหาหาสีเหลืองก่อน ไอ้สีเหลืองตายไปแล้วไม่ใช่
เออก็เนี่ยเป็นวิญญาณทำ quest อยู่
สีเหลืองชื่อในเกมว่าอะไรนี่
ฮะสีเหลืองเหรอ กูเออเดี๋ยวเดี๋ยวเออเอออ๋อทำงี้นี่ เคยกูทำไงวะ
ชื่อในเกมว่าอะไร
ทำไมอะทำไมต้องกลัวจะ เป็นวิญญาณแล้วก็ยังจะตามเราเหรออีกทำไม
ตกใจ
กูสีเขียวชัวร์มั่นใจสีเขียวอ่ะ
เป็น เป็นอะไรพ่อหนุ่ม
ไอ้สีเขียวกูอยู่ด้วยสีเขียวอาสีกูอยู่ด้วยน้ำตาจะฆ่ากู ฆ่าดิจริงๆมึงก็ฆ่าดิเออน่าจริงมึงก็ฆ่าดิ น่าจริงก็ฆ่าดิ
ผมไม่ได้เป็นฆาตกรแล้วผมเป็นแค่ครั้งเดียวที่ผมฆ่าพี่ไปอะรอบ
เนี่ย ไอ้สัตว์สเต็ปพี่ฟอร์เลยเนี่ยสเต็ปพี่ฟอร์เลย
อย่ามาเว้ยอย่ามาเว้ย สเต็ปของพระเจ้ามีกูใช้ได้คนเดียว ที่เหลือตายหาหมด
มือบดนิ้วอึด ทีมเอออีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
กำลังไปทำรอก่อนพนม
ไปคนละทางไปคนละทางไปคนละทางไปทางนู้นเลยไปทางนู้นเลย
พี่ผมกลัวพี่ตายอย่างนี้สีสีฟ้าวิ่งตัดหน้าพี่พี่แบบเป็นลมเลย
สิบสามวิไอ้เหี้ยห้องแอดมินไม่หาโคตรยากอ่ะจริงๆพี่บอกให้แยกแยกไปซ่อมแยกไปซ่อมไม่ใช่ตามกู สี่วิ ไม่เอ้ยกูเจอศพ อ่าไม่ทันไม่นะ บวชศพไม่ทัน
ใช่
พี่ใครเป็นอ่ะ เอ๊ะ
นี่มันอยู่ในห้องรูมใครเป็นอะไรล่ะ
ไม่นะไม่นะบทศพไม่ทันไม่นะถ้าบทศพทันเรามีเราชนะแน่
เหลืองสีเหลืองเหรอ สีเหลืองอยู่นิ่งๆหน่อย ชื่อสีเหลืองยาว เอ อาร์ ใช่ไหม เอ อาร์ ใช่ไหม
ๆเอ้ยเปลี่ยนไปเล่นเล่น
อะไร
Among Us ของจริงดีกว่าไหม
เออ
เฮ้ยโอ้โหทำไมทำเงี้ยทำไมทิ้งอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่เล่นแม่งและสัตว์ได้เป็นแต่ innocent
อ่าโอเครู้แล้วเว้ยไอ้โคเรยาไม่ใช่ไอ้
ใช่ใช่
โคเรยอน
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ให้เล่นนะเดี๋ยวพี่เล่นของจริงเลยเดี๋ยวพี่จะไปเล่นของจริงพี่ขออนุญาตเชื่อมกับมือถือก่อน
ไปด้วย
ได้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 แต่ว่าต้องเงียบนะ
ไม่ต้องไปรอ
ผมมี ผมมีผมมี Among Us ในในมือถือ
เฮ้ย เตรียมโหวตเลยเว้ยเอ็ม เอ็มเชื่อพี่คนนั้นอะ
กดอยู่กดยิกยิกเลยกดยิกยิกกันเนี่ย
เอ็มคนนั้นแหละ
อะไรโอ้โหผมเปิด
กดยิกยิกกดยิกยิกกดยิกยิก
เอ็มเชื่อพี่เว้ยคนนั้นแหละ คนที่เราตามหาตลอด
พี่พี่พี่น้องน้องฝากกดหน่อยน้องฝากกดหน่อย
คนละพี่
ไหนนะ เนี่ยยังไงก็ได้โหวตละมาเลย
อะไรอ่ะโอ้โหอะไรอ่ะ
เอ็ม เชื่อพี่วะ
น้องเชื่อพี่น้องเชื่อพี่
สีเขียว
น้องกดแล้ว
สีเขียวบอยระดับอัลติเมท
มึงต้องเชื่อคำตัดเราของพระเจ้าเว้ย
น้องเชื่อน้องเชื่อน้องเชื่อคำสั่งสอนของพระเจ้า พี่ไปดีน้องไหมจะได้คนอื่น
มึงจงเชื่อคำตัดของพระเจ้า
พี่ไปดีน้องไหมดีเล่นเกมของน้องอ่ะ
นี่เลยดิส Among Us ป่ะ
ไม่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 เออว่ะดีมองอาร์ก็น่าสนใจนะ เฮ้ยเออดีมองอาร์อะ
เอ็ม
ฮะ
จัดเลย
ไปไหน
จัดเลย
จะอะไร
ไม่หมายถึงว่าในเกมอ่ะจัดเลย
บวชแล้ว
เชื่อคำตัดของพระเจ้าเว้ย
โอ้ ย
นี่อะบวชไปเลยบายบายควยระยอนเอ้ยทรยอน
นี่อ่ะ
เหลืออีกหนึ่ง impostor
แล้วไง
เล่น Among Us หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเล่นนะเดี๋ยวพี่เล่น
พี่พี่สีส้มอ่อนสีส้มอ่อน
โอ้มึงพูดขนาดนี้เลยที่อะไรกูก็กดโหวตดิ
เลิกเล่นไปเลยมึงเหรอฮะ
ก็คนพี่
ไอ้พวกขายเพื่อน
สีสีส้มอ่อนเป็นใช่สีส้มอ่อนพี่ไอคนที่อยู่ข้างพี่อะส้มอ่อน
เฮ้ยหยุดเป็ด
เงียบเงียบ
พี่ฟอยพี่ฟอยเราพี่ฟอยพี่ฟอย
ไอเนี้ยไอเนี้ย พี่พี่พี่มันฆ่าพี่
พี่ฟอยอย่าอยู่อย่างนี้กู
ไอ้พวกขายเพื่อน ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยกูมีหูด้วยเอ็มดูดิ
พี่พี่ระวังข้างหลังพี่อะไอ้นั่นเป็นไอตัวที่ตามสีชมพูอยู่อะพี่มันเป็น มันขึ้นชื่อสีแดงอะผมเห็นอยู่เพราะผมเป็นกับมันเนี่ยแหละ เออ พลังแห่งเทพเจ้า เฮ้ยเดี๋ยวทำไมคนมาเต็มเลย
อืม กูเขียน orange ผิดสวย
อีทอบองฮัท
กูเขียนกูกูโหวตผิดคน
อ้าว
อ่า yes man
โหวตผิดคน
yes man อ่า
เอ็มมาดูกันว่าเราจะรอดได้ถึงขนาดไหน
พี่เอ็มเปิดคอมอยู่ไหมฮะ
เปิดอยู่
โพสหน่อย
โค้ดอะไรพี่เล่นเกมอื่นอยู่พี่ไม่ได้ฟาร์ม
ดีเหรอ
Roblox มันเสียเวลาพี่ stream
เอ็มดีเหรอ
เดี๋ยวจะไป on on Roblox
ดีเหรอ จะไปอยู่ข้างๆมาดีเหรอ
เกม
พี่ฟอยอย่าไปยังไม่ยังไม่ยังไม่มา ยี่สิบวิยี่สิบวิ
เฮ้ยเดี๋ยวมัน reset นะเดี๋ยวมัน reset นะไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อ้า go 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 เออ
เหนื่อย พนุ่ม
เหลือ เอส จี พี่ เอส จี เอส จี
ไม่ไม่ไม่บอกก็รู้เหลืออยู่สามคนให้ตายเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนโหวตพี่คนหนึ่ง
เอ็มจัดเลย
หมดแล้ว
ด่วน บทแล้วไหนวะ
เฮ้อความทรงจำของเจ้านั้นบาย
ปังเออ ถ้าไม่ใช่นี่งงนะเออเลย
เออขอปิดไลฟ์แป๊บนึงนะเพราะว่ามันแบบ